เรายังไม่ได้ส่งไปนี่ใช่ไหม อ่าโอเค เอาหน้าเดียว โอเค ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ไม่ลอยอยู่ ไม่ลอยอยู่
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
ได้ยินไหม ฮัลโหล
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับ ซึ่งในวันนี้เองทางด้านของรองอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาแถลงผลสรุปนะครับ พร้อมกับปิดศูนย์ ปฏิบัติการศูนย์หน้านะครับ ในกรณีที่มีคลัสเตอร์ผู้ป่วยจากยาดองเถื่อนนะครับ และก็จะมีการสรุปผลในวันนี้หลังจากที่มีการประชุมเมื่อช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะครับ
ใครบอกเนี่ยว่าจะมีประชุม
Bluetooth device.
<laughs>
Test test ฮัลโหลฮัลโหลโอเคได้ยินแล้วโอเค
ครับก็เดี๋ยวเรามารอ
โอเคก็สวัสดีพี่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ต้องไม่ได้เอ่อ
แถลงกันจากด้านรอง
เอ่อคืออย่างนี้นะครับจากสถานการณ์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองจนปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ สามเนาะสิบกว่าวันก็จากการ เรามีคนไข้วันแรกคือยี่สิบสองนะครับแล้วก็ยี่สิบสามมากขึ้นแล้วก็เช้ายี่สิบสี่นะครับวันเสาร์เช้ามืดเราก็ตัดสินใจเปิด อี โอ ซี ศูนย์ประสานงานส่วนหน้าของกรมการแพทย์ที่โรงพยาบาลนพรัตน์นะครับในการดำเนินการควบคุมโรค ดำเนินการตั้งรับในการรักษาพยาบาลรวมทั้งประสานงานหน่วยงานต่างๆเข้ามาโดยเฉพาะกทมนะครับตำรวจนะครับสรรพสามิตแล้วก็เซตระบบการรักษาพยาบาลเรื่องผู้ ได้รับสารพิษจากเมทานอลนะครับจนปัจจุบันเนี่ยข้อข้อมูลเนี่ยท่านผู้สื่อข่าวคงได้ได้ไปแล้วนะครับมีผู้ ป่วยในระบบทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสี่รายนะครับณวันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วแปดรายนะครับยังอยู่ในการรักษาพยาบาลในหกรายนะครับในในผู้เสียชีวิตเนี่ยแปดรายเนี่ยเป็นเสียชีวิตที่บ้านหนึ่งรายนะครับซึ่ง มีประวัติการสัมผัสแล้วก็กินที่ซุ้ม ยาดองนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลชันสูตรพลิกศพนะครับของการผ่าศพของนิติเวชแล้วก็ผู้ที่อยู่ในระบบของเราเนี่ย หกรายนะครับเป็นสีแดงสี่รายนะครับสีแดงสี่รายแล้วก็มีอาการหนักนะครับต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยสี่รายแล้วก็ ยังต้องให้ยากระตุ้นหัวใจนะครับ ป้องกันความดันตกแล้วก็ฟอกไตอยู่นะครับอีกสี่รายนะครับที่เหลือเป็นสีเหลืองสีเขียวนี่คิดว่าจะให้กลับบ้านในได้ในไม่ช้านะครับ ก็วันนี้ได้มีการพูดคุยกันใน อี โอ ซี นะครับศูนย์ประสานงานส่วนหน้าของกรมการแพทย์ซึ่งมีทางกทมสถานีตำรวจมาร่วมด้วยเนี่ย ก็ตอนนี้เราก็จะลดภารกิจของศูนย์ประสานงานนี้ลงเหลือแค่ในระบบของโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีนะครับ ส่วนหน่วยงานต่างๆก็คงจะได้กลับไปทำงานในระบบปกตินะครับส่วนของนพรัตน์เนี่ยก็จะดำเนินการรวบรวมข้อมูลนะครับ ติดตามการรักษาพยาบาลเคสโดยเฉพาะเคสที่หนักอีกสี่รายที่กระจายอยู่นะครับอยู่ที่พะเยาหนึ่งรายนะครับแล้วก็ราชวิถีหนึ่งรายเลิศสินหนึ่งรายแล้วก็นพรัตน์อีกหนึ่งรายแล้วก็จะดำเนินการติดตามผลการรักษาอยู่นะครับ รวมทั้ง วันนี้เนี่ยในเรื่องของการวางแผนติดตามคนที่เราให้กลับบ้านไปแล้วประมาณสามสิบรายเนี่ยเราได้ทางทีมการรักษาของนพรัตน์ราชธานีเนี่ยนะครับกับศูนย์พิจารณาเนี่ยก็ได้สร้างโปรแกรมในการที่ วางแผนการติดตามนัดมาหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็หนึ่งเดือนนะครับหรือว่าจะต้องมีการติดตามเยี่ยมบ้านเนี่ยว่าเราจะมีโปรแกรมอะไรบ้างวันนี้ก็ได้พูดคุยกันนะครับเรื่องการตรวจสายตานะครับเรื่องของพิษต่างๆเรื่องระบบประสาทระบบไตนะครับวันนี้ก็ทางนพรัตน์ก็ได้วางแผนว่าหลังจากนี้เราจะมีการติดตาม ผู้ป่วยเหล่านี้ให้มาติดตามที่โรงพยาบาลนะครับทางกทมก็ได้วางแผนว่าจะมีการไปติดตามเยี่ยมที่บ้านนะครับแล้วก็ทาง กรมคุ้มครองสิทธิ์ทางตำรวจอะไรเนี่ยก็จะมีการดำเนินการเยียวยานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ ส่วนส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยประมาณสองสามสัปดาห์นะครับเราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในการ ดำเนินการในเรื่องการแนวทางการดำเนินการการบริหารจัดการทั้งหมดเพราะว่า ครั้งนี้เนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่มากนะครับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์มาเนี่ย เราคงการจัดการเนี่ยวันนี้ทางนพรัตน์ราชธานีหรือกับกรมแพทย์เนี่ยได้รับความร่วมมือจากกทมทางตำรวจทางสอบสวนดีมากนะครับเราก็เลยคิดว่าเราจะใช้วิธีเวทีนี้เป็นการเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนว่าเราได้ดำเนินการจัดการยังไงในปลายสัปดาห์ในปลายเดือนกันยาข้างหน้านี้นะครับแล้วก็เรื่องวิชาการต่างๆหมอทางด้านที่ดูแลเรื่องแนวทางการรักษาเรื่องพิษวิทยานะครับเรื่องของเมทานอลรวมทั้งเรื่องของแอลกอฮอล์ซึ่งวันนี้สังคมก็ได้เรียนรู้เยอะนะครับว่า มันไม่ได้มีเฉพาะเม็ดเอทานอลที่เรากินได้เอทานอลที่เรากินได้ก็ยังมีทั้งเอทานอลที่เป็นทางด้านอุตสาหกรรมมาทำอุตสาหกรรมเอทานอลที่มาเป็นเป็นเหล้านะครับรวมทั้งเมทานอลที่เรารู้อยู่แล้วมาจากโรงงานอุตสาหกรรมจากปิโตรเคมีแล้วก็มีสาร ไอ พี เอ อีกนะครับที่สรรพสามิตตรวจเจอเนี่ยนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยเราต้องเผชิญสารเคมีเหล่านี้การจัดการทางด้านกฎหมายทรัพย์สินเป็นยังไงทางการแพทย์ถ้าคนกินแอลกอฮอล์ที่มันกินไม่ได้เนี่ยคือ ไอ พี เอ ไอโซโพรพิลเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่ มากนะครับแล้วก็ทางด้านกฎหมายสรรพสามิตจะเป็นยังไงก็คิดว่าไปไปเดือนหน้าคงจะรวบรวมข้อมูลและอาจจะ มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็อาจจะสื่อสารให้สังคมรับทราบนะครับในเชิงวิชาการที่ที่จะได้เรียนรู้นะครับ ครับ ก็คงเป็นการที่สรุปนะครับแต่ว่า ไอ อี ซี ก็จะมีเราอาจให้ข่าวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มัน active ขึ้นนะครับก็จะแจ้งนะครับแต่ขณะนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่ประมาณสักหนึ่งหนึ่งสัปดาห์แล้วก็อาจจะมีข้อมูลสรุปมาให้ครั้งหนึ่งนะครับ ทาง
ค่ะ
ครับเชิญ แต่เชิญ
ค่ะเรื่องของสายตานะคะคาดว่าจะมีผลหลังจากนี้ไหมคะหมายถึงว่าดูทิศทางแนวโน้มจะมีโอกาสที่จะมีคนที่มองไม่เห็น
คือคือเรื่องตานี่นะเรียนตามตรงเมื่อกี้ยังคุยกับหมอตาอยู่เลยว่ามันมันมีใน ต่างประเทศอะไรเยอะที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ว่ามันจำนวนมันไม่เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็การผลต่อสายตามันมีปัจจัยหลายอย่างเช่น โรคของคนคนที่ที่เป็นอยู่เก่าเป็นเบาหวานเป็นอะไรอยู่เก่าแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็การรักษาพยาบาลเนี่ยที่เรามาเนี่ยรวดเร็วแค่ไหนนะครับแนวทางการรักษาเป็นอย่างไรนะครับในเมืองนอกเนี่ยที่หมอตาก็บอกว่าบางคนเนี่ยตาออกไปเนี่ยมองไม่เห็นเลยแต่หลังจากนั้นก็กลับมาคืนได้นะครับก็ตอนนี้ต้องต้องเรียนตามตรงว่าทางการแพทย์ในข้อมูลยังไม่ไม่ค่อยเพียงพอนะครับเราก็จะถือโอกาสนี้ในการติดตามนะครับเพราะว่า อันเนี้ยคนที่รักษาแนวทางการรักษาของเราเนี่ยมีมีหลายแนวทางนะแต่ส่วนใหญ่ที่ที่นพรัตน์หรือก็เรียกว่ามินเก้าเนี่ยเราใช้การรักษาด้วยการฟอกไตเร็วตอนนี้เราเราต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับแล้วเราใช้วิธีการเอาเอาสารพิษออกจากร่างกายได้เร็วมากคือใช้เครื่องฟอกไตฟอกออกมาดึงออกมานะครับก็อาจจะเป็นแนวทางที่ดีก็ได้นะครับว่าขณะนี้ยังไม่พบว่าคนที่มีสายตารุนแรงที่จะต้องเฝ้าระวังแต่ว่าก็จะติดตามต่อนะครับ ทางอาจารย์หมอมี
ครับก็เท่าที่ทราบนะครับก็มีที่นวมินทร์เก้าหนึ่งรายที่ดูแล้วระดับสายตาที่ ที่ที่ต่ำลงนะครับแต่ว่าในคนไข้ที่ โรงพยาบาลนพรัตน์รักษาหายไปปรากฏว่าการมองเห็นนี่กลับมาเกือบปกติในรายที่กลับบ้านนะครับแต่รายที่เสียชีวิตและก็รายที่อาการหนักอยู่นี้ยังไม่ได้ประเมินอย่างแท้จริงเพราะเขายังพูดไม่ได้เขายังใส่ท่อใส่ท่อช่วยหายใจช่วยหายใจอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่รักษาที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีไปแล้วกลับบ้านเนี่ย สายตานี่กลับเป็นปกติครับ
ในส่วนของคนไข้วิกฤตที่บอกว่าหกคนนะคะตอนนี้หมาย
สี่
อ่ะสี่
สี่
ระดับความวิกฤตยังยังต้องคอยติดตามอาการแบบ
ติดตามอย่างใกล้
ใกล้ชิดเลย
คือ
ชิด
ใช่ไหมคะ
ครับคือตอนนี้นี่อาการค่อนข้างหนักใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็ต้องให้ยากระตุ้นหัวใจอยู่
ติดตามอย่างใกล้ชิด
นะครับทั้งสี่รายนั้นนะครับซึ่งก็อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ก็อาจจะเสียชีวิตได้ นะครับในกลุ่มนั้นสี่รายนะครับ
ส่วนของเคสที่พะเยาอะค่ะพอมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะว่ามีกลุ่มผู้ที่ร่วมดื่มกับ คนนี้ไหม
เดี๋ยวอาจารย์อ้อมตอบ
เอ่อจริงๆแล้วเราได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าผู้ป่วยรายนี้เขามาเยี่ยมลูกนะคะที่อยู่หทัยราษฎร์สามสิบสามมีการดื่มในระหว่างที่มาเยี่ยมลูกตอนที่อยู่หทัยราษฎร์สามสิบสามนะคะหลังจากที่กลับไปพะเยาเนี่ยก็มีข้อมูลว่าเขามีการดื่มสุราตั้งวงดื่มสุราโดยมีผู้ร่วมดื่มเนี่ยห้าหกรายทุกวันเลยนะคะแต่ว่าจากการเอาตัวอย่างของขวดเหล้ามาดูเนี่ย กรมควบคุมโรคก็ได้ลงพื้นที่สอบสวนโรคด้วยนะคะคาดว่าเหล้าที่เขาดื่มเนี่ยไม่น่าจะใช่ของหทัยราษฎร์สามสิบสามนะคะก็ณจนถึงปัจจุบันคือคนนี้เข้าเข้าสู่ระบบการรักษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาเราติดตามมาจนถึงวันนี้วันที่ สาม กันยาแล้วยังไม่มีผู้ป่วย methanol intoxication หรือว่าผู้ป่วยที่ดื่มสุราผิดกฎหมายแบบนี้เข้าไปในระบบของการรักษาสาธารณสุขของจังหวัดพะเยาเลยนะคะแล้วก็ในกลุ่มที่ดื่ม สี่ห้า คนนี้เขาก็พยายามติดตามอยู่ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร ค่ะเราคาดว่าอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นเหล้าที่นำมาจากหทัยราษฎร์สามสิบสาม ค่ะ
ในส่วนนี้ทางทางทาง ของกทมก็ได้ดำเนินการเรื่องของการ ให้ความรู้ประชาชนนะครับเรื่องเรื่องศูนย์เหล้ายาดองนะครับเดี๋ยวให้ท่านผอสมปากหมอเคยขอสมปากคงใช้ข้อมูลว่าเรื่องการติดตามญาติแล้วก็การดำเนินการการให้ บริโภคนะครับ เหล้า ยาดองในเขตคลองสามวาหรือกทมเป็นยังไงเชิญท่านผอ
ก่อนอื่นต้อง ต้องขอบพระคุณสื่อมวลชนนะ ที่ มีส่วนอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็ตระหนักไม่ไม่ตื่นตระหนกและสามารถ เข้าถึงผู้ที่เกี่ยวข้องได้เร็ว นะครับ คือผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อเข้ารับการรักษาแล้วเนี่ยเมื่อกลับไปแล้วเนี่ย เราก็มีทีมจากสำนักอนามัย ศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับเข้าไปคอยติดตามนะครับคอยติดตามแล้วก็ ในส่วนผู้ป่วยทุกรายนะครับก็จะรับข้อมูลจากทาง โรงพยาบาลนะฮะเพื่อไปติดตามให้ครบทุกรายในเรื่องของการเยียวยาด้วยนะฮะทาง พม.นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาภายหลังโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงยุติธรรมก็ได้เข้าไปแจ้งถึงเรื่องสิทธิ์ต่างๆที่เขาก็จะได้รับนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังทำงาน ร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เรื่อง นี้ได้คลี่คลายไปเป็นปกติยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับทำให้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสนะครับในการที่ประชาชนจะได้เรียนรู้เรียนรู้แบบมั่นใจไม่ตื่นตระหนกนะครับขอบคุณมากครับ
ให้ทางสรรพสามิตสื่อสารพี่น้องประชาชนเรื่องการบริโภคแล้วนิดหนึ่งเพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเพื่อสังคมตระหนักแล้วผมคิดว่าก็ตั้งหลักได้ดีในการที่จะต้องบริโภคหรือจะถ้าดื่มเหล้าเนี่ยจะต้องทำยังไงเชิญเชิญทางสรรพสามิตครับ
ก็สวัสดีค่ะ ก็อยากจะให้ประชาชนนะคะ ดื่มสุราที่ถูกกฎหมาย มีสแตมป์นะคะ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ สิ่งสำคัญก็คือว่ากรมสรรพสามิตเราตระหนัก ถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ได้ตั้งศูนย์ในการปราบปรามทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ก็ตอนนี้ เอ่อก็ซุ้มยาดองก็ไม่มีขายแล้วค่ะ ปิดกันเป็นส่วนใหญ่ นะคะ เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ท่านสื่อมวลชนได้เผยแพร่ออกไป ก็เกิดความกลัวแล้วก็ กลัวความกระทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านสื่อมวลชนด้วยค่ะ ก็อยาก สื่อสารอีกอย่างนึงนะคะสำหรับประชาชนถ้าพบเห็นมีการ ขายยาดอง สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ ขอบคุณค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีคำถาม เอ่อเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนจริงๆนะว่า การดำเนินการเนี่ยในในวอลลุ่มของเราเนี่ยเราก็ discuss ว่าเราดำเนินการลักษณะนี้การสื่อสารเนี่ยตอนแรกเราก็กังวลว่าสังคมจะเกิดการ panic หรือเปล่า คือ under หรือ over มันก็ไม่ดีมันจะต้องพอดีพอดีสื่อสารอย่างไรนะครับก็ อันนี้นี่ผมต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนว่าสื่อสารได้ทางเราพยายามจะสื่อสารให้ตรงแล้วก็แหล่งข้อมูลชุดเดียวนะครับแล้วทางสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนก็ได้สื่อสารได้ ชัดเจนนะครับชัดแล้วก็เป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับทำให้เนี่ยไม่ได้เกิดการแพนิคเลยนะครับแล้วก็ทำให้คนที่ยังอยู่ในระบบเนี่ย ที่สัมผัสเนี่ยเข้ามาเราได้จากการสื่อของสื่อมวลชนเนี่ยคนที่มาให้เราคัดกรองเนี่ยหลายคนบอกว่าฟังข่าวเนาะแล้วบอกว่ากินแล้วก็ ไม่มีไม่มีโทษแล้วก็มาที่เราเนี่ยหลายคนมาถึงเป็นสีแดงเลยนะก็มาจากการที่พี่น้องสื่อมวลชนสื่อสารอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนจริงๆว่าครั้งนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากสื่อมวลชนจริงๆนะครับการทำงานครั้งนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ลำพังโดยกรมการแพทย์อย่างเดียวนะครับก็เป็นทั้งกทมพี่น้องข้าราชการสรรพสามิตทางตำรวจทางพมแล้วก็สุดท้ายพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ข้อมูลก็อาจจะประมาณสัปดาห์หนึ่งขึ้นอยู่อัปเดตว่ามีผู้เสียชีวิตอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ทางนพรัตน์จะเปิดวอลลุ่มเป็นขนาดเล็กอยู่นะครับ
ถ้าตามระยะเวลาจนถึงขนาดนี้คาดว่าจะยังมีเคสเพิ่มไหมคะหมายถึงว่าดูจากระยะเวลาที่เราเริ่มดำเนินการ
เราเราทำ active เราทำ active finding มาเชิงรุกเอาจากไอ้ที่สโนว์มอลที่ที่จุดไปค้นเนี่ยประมาณห้าวันแล้วก็ยังไม่เจอเนาะและ call center ที่เปิดมาเนี่ยวันหลังๆก็ไม่มีโทรเข้ามาแล้ว นะครับก็เลยเราคิดว่าเราลดลูกลงมาตอนนี้ทางกทมทางสำนักอนามัยเขายังเขายังตามอยู่นะฮะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เชิงแบบเชิงรุกมากแต่ว่าห้าวันที่ผ่านมาไม่มีเลย ก็คาดคาดเดาว่าไม่มีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจ ครับขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ